อิหยังเกาะ
เราสิจับออกไปเลยแค่นั้นนะ
อ๋อ จัดออกไปเลย
แม่น อย่ามาขวางไว้
อยู่กับโยมเพิ่นนี่ล่ะ <coughs> เพิ่นก็ได้ที่แล้วมื้อนี้
จับออกไปเลย
เว้าให้ เว้ากับท่านผู้ชมแหน่
ท่านผู้ชมครับ จับออกไปเลยครับ เวลานี้ ถ้าอามาอยู่กับวัดก็ไม่เหมือนละ ใช่
เข้าใจ
จับออกไปเลย
เข้าใจอยู่บ่โยม <coughs> ถ้าไม่อยู่วัดก็เหมือนไม่ได้อยู่วัดแล้ว จับออกไปเลย เพิ่นว่า นี่ครูบาก็นั่งอยู่กุฏินี่ล่ะ จักหน่อยก็สิกวาดใบไม้ นี่ก็บรรยากาศดีอยู่ มันเย็นดี เย็นจนหนาว <coughs> นี่ก็ว่าสิมาอัดคลิปว่าขอบคุณผู้ติดตามหั้นนะ ก็มีน้องทางม่วง บอกน้องทางม่วงติดตาม <coughs> แล้วก็มีคนมาติดตามอีกอยู่ จักผู้ใดล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ เมื่อคืนมีคนมาติดตามอยู่สามคน ติดตามเพิ่มสามคน <coughs> โอ้ย นี่บ่มีหยังเด้ ก็อยู่คือเก่า อยู่กุฏิ ก็เลี้ยงแมวไปจั่งซั้นล่ะโยม เลี้ยงแมวแล้วก็สวดมนต์นี่ล่ะ พากันบ่ได้เฮ็ดหยัง นี่ตัวหนึ่ง นี่สองตัว อยู่กับโยมอุปฐากเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นมาเล่นนำ เพิ่นมาระบายอิหยังบุให้ฟังนี่ เห็นอยู่บ่ หวัดดีเข้ากล้องเพิ่นแหน่นี่ มีคน
สวัสดีครับ
คนเบิ่งหลายเด้นี่
ครับผม สวัสดีครับ
ผมชื่อนี่
ผมชื่อปรารถนา แพงประคมครับผม
สาธุ สาธุ นี่เพิ่นก็ได้ที่แล้วนะ ได้ที่แน่นะ ก็ดีดี เพิ่นนี่ มา ไปกับครูบาแต่ทุกเช้า นี่ครูบาก็กวาดเป็นทาง ทางย่าง ทางย่างไปทางหลัง เอา ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอบคุณผู้ติดตามเด้อทุกคน ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตามครูบา ก็บ่มีหยังหลายดอก ว่าสิมาอัดคลิปแบบขอบคุณผู้ติดตามหั้นนะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องให้คิดหลายหลายเรื่องอยู่ เดี๋ยวจั่งสิมาอัดคลิปลงใหม่ มื้อนี้ก็ขอบคุณผู้ติดตามคือเก่าหั้นล่ะ บ่มีหยังหลาย คือเก่า เดี๋ยวครูบาจั่งสิ มื้อแลงก็สิอัดคลิปลงคือเก่าหั้นล่ะ ไปนอนเฝ้าหลวงตาคือเก่า เอาแค่นี้เนาะโยมเนาะ เดี๋ยวมันสิหลายนาที เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อ เอา สาธุ สาธุ